สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูการขัดแล้วก็นวดหน้าไปในขั้นตอนเดียวกันเลยนะคะ เดี๋ยวทำความสะอาดหน้าก่อนนะคะ แล้วก็รอบแรกนะคะ เราจะใช้ตัว Mikla Cleanser นะคะ กดออกมานะคะ ประมาณนี้ แล้วก็แต้มครีมนะคะ แต้มตัว cleanser ให้ครบ 5 จุด บนใบหน้านะคะ แล้วก็เริ่มทำการ ขัดเบาๆนะคะ รอบนี้เราจะทำความสะอาดก่อนนะคะ รอบแรกนะคะ ขัดเบาๆไปบนหน้านะคะ เช็ดทำความสะอาดด้วยสำลีหรือฟองน้ำก็ได้นะคะ ตัวเจลล้างหน้าของเราตัวนี้เป็นสูตรอ่อนโยน ไม่มีฟองนะคะ ซึ่งสามารถใช้ได้กับทุกสภาพผิวเลย แล้วก็ลง cleanser อีกหนึ่งรอบนะคะ ลงให้ครบ 5 จุดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเริ่มการขัดแล้วก็นวดไปในขั้นตอนเดียวกันเลยนะคะ ตัว Mikla Cleanser เราจะมีเม็ด bead เล็กๆนะคะ เป็นเม็ด bead แบบกลมเกลี้ยงนะคะ จากโจโจบา เม็ด bead ตรงนี้เขาจะช่วยผลัดเซลล์ผิวที่เสียนะคะ ให้หลุดลอกออก เผยผิวที่แบบสดใสนะคะ แล้วก็ไม่ทำให้ผิวเราสูญเสียน้ำหล่อเลี้ยงตามธรรมชาตินะคะ เรามีส่วนผสมของ Arctic Cloudberry นะคะ Arctic Cloudberry เขาจะมีสารต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็มีกรดโอเมก้าที่จำเป็นนะคะ เขาจะทำให้ผิวเราเนี่ย กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง นะคะ ขัดวนไปเรื่อยๆนะคะ มั่นใจได้เลยนะคะว่าตัว Mikla Cleanser เรา ผลิตจากธรรมชาติ 100% นะคะ เราไม่มีสารซัลเฟตนะคะ แล้วก็ไม่มีพาราเบน เราไม่ใส่สารกันเสีย ไม่มีสีสังเคราะห์นะคะ ขัดวนไปเรื่อยๆนะคะ จะช่วยผลัดเซลล์ผิวที่เสียหรือเซลล์ผิวที่ คือเสื่อมสภาพแล้วนะคะ ให้หลุดลอกออกนะคะ แล้วก็เผยผิวใหม่อย่างเป็นธรรมชาติ ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้นะคะ ใช้ทุกวันเลยนะคะ เช้าเย็น คู่กับตัว Mikla ครีมนะคะ ขัดวนไปเรื่อยๆนะคะ ตรงจมูกสิวเซียนเยอะนะคะ ก็ขัดวนนานๆนิดนึง สามารถขัดแล้วก็นวดไปในขั้นตอนเดียวกันได้เลยนะคะ Mikla Cleanser แล้วก็ตัว Mikla ครีมนะคะ ตัวนี้สามารถใช้ได้กับทุกเพศแล้วก็ทุกวัยนะคะ แล้วก็ทุกสภาพผิวด้วยไม่ต้องกังวลเลยนะคะสำหรับ คนที่กลัวว่าจะแพ้ง่ายนะคะ ของเราจากธรรมชาติ 100% นะคะ ขัดแล้วก็นวดไปในขั้นตอนเดียวกันเลยนะคะ การขัดหน้านะคะ เราจะใช้เวลาประมาณ 3-5 นาทีนะคะ ขัดขัดนวดนวดนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะลงตัว Mikla ครีมนะคะ กดประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราแต้มครีม 5 จุดบนใบหน้าก่อนนะคะ แต้มให้ทั่วหน้าก่อนนะคะ 5 จุด แล้วก็ค่อยๆเกลี่ยครีมนะคะ ครีมตัวนี้เราทาใหม่ๆ เราจะรู้สึกว่าร้อนๆนิดๆที่ใบหน้านะคะ เพราะว่าเขาจะมีส่วนผสมของขิง ตัวครีมนะคะ เขาจะไปกระตุ้นเส้นเลือดฝอยที่ผิวหนังนะคะ ทำให้ครีมเนี่ยสามารถซึมเข้าสู่ผิวเราได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ส่วนผสมหลักๆของตัว Mikla ครีมนะคะ คือเขาจะมี จากสารสกัดจาก Arctic Cloudberry นะคะ ซึ่งตัว Arctic Cloudberry เนี่ยเขาจะมี สารต้านอนุมูลอิสระเยอะมากๆนะคะ แล้วก็ส่วนผสมอีกตัวหนึ่งของไอ้ Mikla ครีมนะคะ เขาจะมีตัว hydrolyzed คอลลาเจน คือทั้งสองตัวเนี่ยเขาจะทำให้ผิวเรามีความขาวใสนะคะ แล้วก็ยืดหยุ่นเนาะ คือจะช่วยเติมเต็มร่องลึกได้นะคะ นวดครีมไปให้ทั่วหน้านะคะ เบาๆนะคะ นวดขึ้นนะคะ ตัว Mikla ครีมนะคะ เขาจะช่วยลดการอักเสบของสิวได้นะคะ แล้วก็ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ที่เป็นต้นเหตุของสิวนะคะ ปลอดภัยไร้สารเคมีนะคะ ตัวนี้เป็นนวัตกรรมลดเลือนริ้วรอยนะคะ แล้วก็ สิวฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ เพียงใช้เช้าเย็นทุกวันผิวเราก็สว่างกระจ่างใสได้นะคะ ได้รับการรับรองจากสถาบันผิวหนังด้วยนะคะ ว่าให้เป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ 100% นะคะ ค่อยๆทานะคะ เราทาครีมเท่านั้นเราจะตบเบาๆนะคะ กระตุ้น ให้มีการซึมเข้าสู่ผิวได้ดีอีกนะคะ ตบเบาๆนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยนะคะ ใช้ง่ายมากๆนะคะ เช้าเย็น